เออซินคือฉันมีเรื่องอยากจะรบกวนแกสักหน่อยอ่ะคือฉันขอยืมเงินแกสัก5,000หน่อยได้ไหม
5,000หรอ
อืม
อืมก็ได้งั้นเดี๋ยวฉันโอนให้นะ โอนเรียบร้อยละ
โอเคเข้าละขอบใจแกมากเลยนะเว้ยงั้นฉันขอตัวก่อนนะ
อืม
นี่พี่ซิน ทำไมพี่ให้เมย์ยืมเงินอีกแล้วอะรอบที่แล้วที่ยืมไปก็ยังไม่ได้คืนเลยไม่ใช่หรอ
เอาน่าเพื่อนกันทั้งนั้นน่ะอีกอย่างเมย์มันก็คงมีเรื่องเดือดร้อนจริงๆแหละ ไปแกไปดูตรงนู้นเลย
เอ๊ะซิน พี่ว่าช่วงนี้เมย์มันดูแปลกๆนะรอบก่อนที่ยืมเงินซินไปมันยังไม่คืนไม่ใช่เหรอนี่ซินให้เมย์มันยืมเงินอยู่แล้วเหรอเนี่ย
นั่นน่ะสิพี่โจ๊ก ฉันพูดฉันเตือนเท่าไหร่ก็ไม่ฟัง
เออ เมย์โทรมาอย่าเพิ่งพูดอะไรกันนะ ฮัลโหลเมย์
เออซินคืออย่างงี้นะฉันต้องไปทำธุระที่เชียงใหม่อ่ะขอยืมรถแกใช้วันหนึ่งได้ไหมอ่ะ
ไปเชียงใหม่เหรอ
อืมใช่
ได้สิ เออพี่โจ๊กอยู่นี่พอดีเลยอ่ะงั้นเดี๋ยวฉันให้พี่โจ๊กขับรถไปให้แกที่บ้านละกันนะ
ขอบใจมากนะซิน
ไม่เป็นไร เออพี่โจ๊กพอดีว่าเมย์มันจะยืมรถฉันไปทำธุระที่เชียงใหม่อ่ะ ขากลับฉันรบกวนพี่ขับรถไปให้เมย์มันหน่อยนะ
อืมก็ได้
นี่พี่ซิน เงินที่ยืมไปเมย์มันก็ยังไม่คืนเลยนะ พี่จะให้มันยืมรถอีกเหรอ พี่คิดอะไรอยู่เนี่ย
เออพี่โจ๊ก งั้นเดี๋ยวฉันรบกวนพี่แวะเติมน้ำมันเต็มถังให้เมย์มาหน่อยนะ
เค งั้นพี่ไปก่อนนะ ซีนนะซีนคนอื่นยืมรถยังจะเติมน้ำมันให้เขาอีกใครยืมคนนั้นก็ต้องเติมสิวะ เสร็จกูละ
พี่โจ๊กพี่โจ๊ก
เอ้าเมย์ แล้วนี่กลับมาจากเชียงใหม่ตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย
อ๋อเมื่อเช้านี่เองอ่ะเออแล้วพี่กำลังจะไปไหนหรอ
อ๋อพี่ว่าจะไปบ้านซีนสักหน่อยอ่ะ
งั้นก็พอดีเลยพี่ช่วยอะไรฉันหน่อยได้ไหมอ่ะ
ช่วยอะไรอ่ะ
เออพี่ช่วยเอารถคันนี้ไปคืนให้ซินหน่อยสิ
อ๋อได้สิไม่มีปัญหา
เออฉันฝากซองนี้ให้ซินด้วยนะ ส่วนน้ำมันรถอ่ะฉันเติมให้เต็มถังละ
อ๋อเออโอเคโอเค
งั้นฉันไปก่อนนะ
อืมไปเจอกัน <laughs> มีค่ารถให้ด้วยเหรอเนี่ย เสร็จกูอีกตามเคย ซิน
อ้าวพี่โจ๊ก พี่ขับรถฉันมาได้ไงอะ
อ๋อพอดีว่าเมย์มันฝากให้พี่เอารถมาคืนให้ซีนอ่ะนี่กุญแจ
ขอบคุณมากนะพี่โจ๊ก
นี่ซีน เพื่อนอย่างเมย์อ่ะพี่ว่าต้องพิจารณาหน่อยแล้วนะมีอย่างที่ไหนอ่ะยืมรถคนอื่นไปน้ำมันรถไม่เติมรถก็ไม่ล้าง พี่ก็เลยต้องขับรถซีนไปเติมน้ำมันไปล้างรถไหมซีนเนี่ย
ไม่เป็นไรหรอกพี่โจ๊ก แล้วทั้งหมดมันเท่าไหร่อ่ะเดี๋ยวฉันโอนคืนให้
เฮ้ยไม่เป็นไรหรอกนะเราเพื่อนกัน เออ เมย์มันฝากซองอะไรไม่รู้เนี่ยมาให้ซีนอ่ะ
ก็ว่าแหละเมย์มันไม่ใช่คนแบบนั้นหรอก ทำไมเป็นซองเปล่าอ่ะ
เออพี่ก็ไม่รู้เหมือนกันน่ะ แต่ก็อย่างว่าแหละรถก็ไม่ล้างน้ำมันก็ไม่เติมก็ไม่แปลกหรอกที่ซองนี่จะเป็นซองเปล่าอ่ะ เอองั้นพี่ขอตัวก่อนนะ
อืม
อ้าวซินพัดพี่โจ๊กอยู่กันครบเลยนะ เออซินฉันขอยืมรถแกอีกวันหนึ่งดิ
ไม่มีอ่ะขายไปละ
ขายไปแล้วเหรอหมายความว่ายังไงอะ
คือ ปีนี้ผลไม้สวนฉันขายไม่ออกอ่ะ ฉันก็เลยขายเอาเงินไปหมุนก่อน แถมตอนนี้ก็ยังมีหนี้ก้อนโตอีก
แบบนี้เองเหรอ เออ
เป็นไงอ่ะเพื่อนกันงั้นเหรอพอมีปัญหานะวิ่งอย่างไวเลยเนี่ย
จะโทษเมย์มันก็ไม่ได้หรอกฉันพลาดเองแหละ เออพี่โจ๊ก พี่พอที่จะสะดวกให้ฉันยืมเงินสักก้อนไหมอะ
โถซีนกับพี่ไม่ต้องใช้คำว่ายืมหรอกพี่ให้ซีนได้เลย แต่ว่า เมียพี่เป็นคนเก็บเงินอ่ะสิ
เออ งั้นพี่ช่วยคืนเงิน20,000ที่พี่ยืมฉันมาก่อนได้ไหมอะ
นี่ซีนพี่ก็บอกซีนอยู่นี่ไงว่าเมียพี่เป็นคนเก็บเงินถ้าเงินอยู่กับพี่นะอย่าว่าแต่20,000เลย200,000พี่ให้ซีนเลยก็ได้
ฉันว่าพี่ไม่อยากคืนมากกว่า
นี่เมย์เธอพูดแบบนี้มันหมายความว่าไงเรื่องนี้มันเป็นเรื่องของพี่กับซีนเธอมายุ่งอะไรด้วย เตือนจริงๆเลย
นี่ซินทำไมแกมีปัญหาอะไรแกถึงไม่มาบอกฉันวะ อันนี้เมื่อกี้ฉันเพิ่งไปถอนเงินมาแกไปหมุนก่อนเลย
ขอบใจนะเมย์
นี่สิ ฉันขอเตือนแกไว้หน่อยนะ เพื่อนแบบพี่โจ๊กเนี่ย ฉันว่าไม่มีซะยังจะดีกว่า ดังคำที่กล่าวไว้ว่า ดูต้นไม้เนี่ยให้ดูที่ราก คบคนเนี่ยให้ดูที่ใจ คนบางคนนะต่อให้เราจะดีกับเขามากแค่ไหนอ่ะเขาก็ไม่จริงใจกับเราหรอก แกอะใจดีเกินไปนะรู้ไหม
มันก็จริงอย่างที่แกว่าแหละ ถ้าฉันไม่เดือดร้อนอ่ะ ฉันก็คงดูไม่ออกหรอก ว่าใครคือเพื่อนปลอมๆ แล้วใครคือเพื่อนแท้ ขอบใจมากนะเมย์